เฮ้อ raptor เฮ้ย raptor เด็กอยู่เลยนี่หว่าวิชอไปลุมตะปบให้แม่งเลือดไหลตายกันดีกว่าวะ เอาปะ
เอ้ย
เอาปะเอาปะ
อย่าลืมนะว่าเราเปิดไปได้
ไม่มันกัดคุณมีนแล้วเมื่อกี้
คุณมีแล้วเหรอ
ไม่รู้กูเห็นมันแงบอ่ะ มันปากจกเลยอ่ะ
คุณมีน
มันกัดใช่ไหมคะแต่ไม่โดนก็คือว่า เพราะว่าคุณลองคิดภาพนะตัวเราบางแค่นี้ถ้าให้มันมาตีเราก่อนอ่ะเราตายนะ ช่างแม่งเหอะโดน
ไม่โดนก็คือเจตนากัดค่ะ
เฟดเอ้ย เอาตายหายไปแล้วนะโดนแบนก็ช่างแม่งกูไปเล่นเซิร์ฟอื่นก็ได้ไอเวนนี่
อ้าว ตาย
เคียงที่เขื่อนได้ปะ
ก็ต่อคิว เขียงได้ หลับอยู่ระวังหลับไม่ตื่นนะ
ฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นใครยืนเฝ้าเราอะคะขอบคุณนะคะ
นั่นนะคุณมีน
ขอบคุณค่ะเฝ้านอนหลับ
หลับบนสันเขื่อนในตำนาน
ขอบคุณที่เฝ้าเพื่อนเรานะคะ
<laughs> เสียงอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว อ้าว คุณมีนกูตบใครตายอีกแล้วเนี่ย
ตบแรปเตอร์
raptor อีกแล้วเหรอ <laughs> โอ้ยแล้วกูแบบจะลุกขึ้นมาช่วยคุณจัดการเรียบร้อยไปแล้วสุดยอดค่ะ
เอา
งั้นเรานอนต่อนะ
555
<laughs>